ันความหมุนเวียนวนเปลี่ยนในสามโลกเราตั้งเขาแล้วเราส่วนใหญ่ไม่เห็นทั่วกันไม่เที่ยงไม่แท็จวนแปรทุกวันจัดพบเปลี่ยนผันยิ่งนานนับวันมาคน คนเราทุกวันจิตเปลี่ยนแปรผันง่ายได้ทั้งหญิงทั้งชายมีดีมีร้ายเชื่อปนแต่ก่อนสุดดีเดี๋ยวนี้พิคนจิตเปลี่ยนสับสนไม่แนชนะ่ชะไหนจิตใจคนเราร่างเรานี้ก็เหมือนซากพีที่เดินได้เราเข้าเกิดเพื่อใช้กรรมเกา่า กำไม่มีน้องพี่เห็นหรือเปล่าเพราะว่าเขากับเราเกิดมาแสดงละครกันละครส้ำโลกมีโศกมีทุกข์สุขปนอบายโลกคนถูกมีมากล้นทนกันเทพปร่มสุขหลายเมื่อบุญหายพลันลวงล่างทุกนั้นความดีแปรพันสุกดับกับกลาย นมโมพุทธยะยะธาพุทธโมนะนม,มพะพัทนาโมพุทธยะนิพพานาสุขัง ัญหาพันแปรเกิดแก่เจ็บตายว่ายวนคนเราทุกคนไม่มีใครพ้นความตายเมื่อเกิดมาแล้วไม่แคล้วสักไรยบทบาทสุดท้ายไม่มีแคล้วตายเพื่อนเอ๋ยเป็นคนทั้งที่สั่งบารมีให้สมอาบายเทพพรมอย่าได้นิยมชมเชยแม่โลกมนุษย์ ไม่น่าเกิดเลยนิพานสิเอ๋ยที่น่าชื่นเชยไม่เกิดไม่ตายปรับแสงทิ่ประเจ็ตพระองค์ประเสริฐสุดจะพบจิตพุทธได้โดยง่ายเลิกง่ายงมนังเนื้อเกิดเบื่อหนายเพราะทางหญิงทางชายไม่ไว้ใกล้าตายทุกเวลายำชีวิตยังจิตไทยมุ่งหวังนิพาน ได้คืนกระบาลสมสุขสถานเรียววหวจิตสายใจแก้วแล้วแผ่เมตตากู่สามโลกาประเสริฐนักหนายิ่งกว่าอะไร